นี่นะคะ
เรา จะพาไป จุดที่เขางมหอยนะครับผม นู่นจุดนู่น
จริงๆไม่เขาไม่ต้องไม่เรียกว่างมนะคะก็คือว่าน้ำมันลงแบบนี้ก็คือสามารถ
เก็บเลยเหรอ
เก็บเอาได้เลยแต่ว่าต้องใส่ถุงมือด้วย
โอ้คือมันจะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยตามนี่ครับตามหาดทรายเนี่ยครับผม ปูพงศิษฐ์
จ้ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ดูนี่
อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
แมงดา
มันตายแล้ว
นี่
ยกขึ้นมายกขึ้นมา ระวังมันกัดยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้เลยอ่ะ
ใช่ครับปล่อยมันปล่อยมันอันที่เขากินไข่แมงดาเนี่ยข้างๆนะครับ ปากโกงกลางเราเดินมาไกลแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เหมือนเราอยู่ใน กลางทะเลแล้วครับ เดินมาไกลแล้ว ปลายทางของเราปลายทางของเรานู่น นู่น เห็นไหมครับนู่น เร็ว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 มา ฝนก็จะตก ก่อนยังมาถึง โคลนเต็มรองเท้า เร็วขึ้นมาเดินขึ้นมาเร็วขึ้นมาระวังหอยมันบาด ดึง ดู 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 ระวังระวังหอยระวังหอยบาดระวังหอยบาด
เออบาดแล้วเนี่ยอะ
ใส่ก่อน อ่ะยิ้มมา
น้องเอ้ยบาตีนะบาตุเลียว
เร็ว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 ใส่รองเท้าก่อน กลางเกาะพอดี กลางเกาะพอดี ตายตายแล้ว
ไม่น่ามาเลยวะ
เก็บหอยเนาะ
เออเนี่ยเก็บไปดูถ่ายไว้แบบนั้นอะ
นี่ครับ
มันต้องใส่ถุงมือไง
เอาตัวเอาถุงมือมาใส่ดิ
ไม่เอา
นี่เขาเก็บหอย
ไม่อยากให้
หอยพุง อุ้ยหอยพุงตัวใหญ่นะนี่
ตัวใหญ่
คล้ายๆหอยนางรมไหมครับ
ใช่
ดึงเอาเลยครับนี่โอ้ดึง มาหลายคนครับ นี่ ตอนนี้เกษียณ นี่ ไป น้องเก็บเป็นแล้วนี่ อันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย รวมไปเลย โอ
แวกเลย้แวกเลยเจอเลย
โอ้ยเป็น
เออ นี่นี่นี่
ดูเนื้อมัน
เออ นี่
อืม
มันจะมีรากของมัน
อ๋ออันนี้คือรากมันใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อถ้าเจอตัวหนึ่งมันจะมาเป็นฝูงเลยนี่
มันเป็นไอ้นี่มันเลย เออ นี่
เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้หอยทั้งทีเลยครับนี่
เออ
นี่
เออ
นี่หอยพงนี่ เขาบอกว่าให้ นี่ใช่ไหม
อืม
ที่มันจะเป็นลิ้น นี่ ทั้งเพเลยนี่ นี่ทั้งเพคือทั้งแผงครับบอกนี่ นี่ แต่ต้องใส่ถุงมือ เดี๋ยวเอาตัวนี้กัน นี่
นี่ หอย
อืม
เอาไปผัดอะไรกินนะครับผัดกะเพราได้ไหมครับโอ้ผัดกะเพราเขาบอกว่าไปผัดกะเพรา
นี่
ลอยจมพู่เลย
เออเราจะพูดเลย อันนี้นะคะ เก็บแบบนี้นะ
ดูมืออาชีพนี่เห็นไหมมันจะเป็น มันเป็นกลุ่ม
เออ มันเป็นกลุ่ม
นี่ครับโอ้ย
จกลงไปก็เจอเลยจ้าเออ
โอ้ย
แต่ต้องเอาที่ปากไม่อ้า
ใช่ครับมันจะมีรากถ้าเกิดว่ามันสดมันจะมีรากคล้ายๆ
นี่
หอยแมงภู่เขาบอกว่าเป็นชั่วโมงเป็น10 โล นี่
นี่นะ หาได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ หาล้างหอย เออ โอ้ย
เจ๊จะรู้ตูดทำไม
อ่ะ เออ นี่ แบบนี้นะคะ
น้องมาดูเรา
อ่ะ
ดูเรานี่
ไหน นี่ดูสิ
หอยทั้งเพเลยนี่
นี่ หอยนางน้ำเลย โอเค
นี่
เก่งมาก ชอบ
หอยไป
นี่นะคะ คือหอย พง
หอยโป้งที่มาหาเมื่อวานนี้ครับ
ที่ไปหาเมื่อวานนี้นะคะโอ้โห
น้ำจิ้มยาทำไม
อันนี้เราใช้วิธีการนึ่งไปก่อนนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยตัวเหมือนหอยแมงภู่แหละ
อร่อยมากแล้วก็สดมากด้วย
เพราะว่ามัน
ก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ
หาเองมันจะ
นี่
แซ่บๆแบบนี้ดู
เมนูนี้ฟรีนะคะ อาศัยหาเองหอยบาดตีนนะคะ
โอ้น้ำลายแต่ดู
ไหนนะ
อ้าว
ร่อยไหม
ฮะ
ร่อยไหม
อร่อยอย่างหู้
เออ